โอไฮโอสวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็พบกับผมในการสรุปสำนวนสุภาษิตเป็น part ที่สามนะครับผม ใน part นี้เนี่ยจะมีเนื้อหาหรือมีจุดที่น่าสนใจยังไงนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยครับผม ครับสำหรับใน part นี้นะครับจะมีคันจิอยู่ สาม ตัวด้วยกัน อันแรกก็คือชิตะนะครับ ชิตะเนี่ยมีความหมายว่าลิ้น ฮะ มีความหมายว่าฟัน และอาโกะมีความหมายว่าคางนะครับผม เราไปดูที่สำนวนกันเลย ชิตะโนเนะกะคาวะคานุอุจินิเพิ่งพูดไปหยกๆ ชิตะโอดาสุ นินทาหรือพูดลับหลัง ชิตะโอมาคุ ประทับใจจนพูดไม่ออก ชิตะกะโคเอรุ รู้รสชาติดี ชิตะกะซุเบรุ หลุดปากหรือพลั้งปาก ชิตะกะมาวารุ พูดมากหรือช่างพูด ฮะกะอุคุ ไม่พอใจพอรู้ว่าแกล้งยอ ฮะนิคินุคิเซนุ พูดตรงๆตามที่คิด ฮะโนเนกะอาวาไน ตัวสั่นจนฟันกระทบกัน ฮะโอคุยชิบารุ อดทนต่อความลำบากหรือความเจ็บปวด อาโกเดสเกา ออกคำสั่งให้คนอื่นทำ อาโกโอดาสุ เหนื่อยเหลือเกิน โนโดคาระเทกะเดรุ มีความหมายว่าอยากได้มากนั่นเองนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe หน่อยนะครับผม จะเป็นการขอบคุณมากๆเลย และถ้าเกิดใครมีคำถามหรือสงสัยตรงไหนนะครับ ก็พิมพ์ไว้ข้างล่างคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผม สำหรับใครที่ต้องการเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็ติดต่อมุมบนขวาเลยนะครับ ก็จะเป็นการสอนภาษาญี่ปุ่นนะครับ ตั้งแต่ระดับเบื้องต้นไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานมาก่อน จนไปถึงระดับที่สามารถเอาไปใช้ได้จริงนะครับผม ถ้ายังไงสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นยังไงไว้รอติดตามเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย